สวัสดีนะคะเพื่อนน่ารักทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาสอนทำหมวกผึ้งในมินิลองนะคะ อยากเรียนมากใช่ไหม งั้นไม่พูดเยอะแล้วนะคะเราเริ่มกันดีกว่า เสร็จแล้ว รีบเข้าร่วมเราได้เลยนะคะ อย่าลืมอย่าลืมติดตามช่องเราด้วยค่ะ